เจอแฟน
เจอแฟนพันธุ์แท้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราบังเอิญมานะคะ อยู่ที่ อยู่ที่ไหนนะคะ คุณยายตอนนี้
ร้านต้นไม้คุณยายค่ะ
ร้าน
ร้านต้นไม้คุณยาย
ร้านต้นไม้คุณยายนะคะ
เขตบางคอแหลมค่ะ
อ๋อ อยู่เขตบางคอแหลมนะคะ บังเอิญมาเจอนะคะ ก็เลยขอแวะรีวิวหน่อย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมนะคะ ต้นไม้บอนสีคุณยายเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
นะคะ มีหลายตัวเลย มีอะไรมั่งคะคุณยายเนี่ย อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้ปลวกแดงค่ะ ปลวกแดง
ชื่อปวกแดงนะคะ โอ้ ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
สองพันห้าค่ะ
สองพันห้า มีหลายตัวนะเนี่ย มีอะไรมั่งไม่รู้เนี่ย อันนี้เหมือนชายชนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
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 เหมือน
หงสุวรรณอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ นี่มีเยอะเลย อันนี้ล่ะคะเนี่ย
ลูกพญามนค่ะ ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้
เป็นลูกไม้อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ลูกไม้หมดเลย อันนี้เป็นนกกระทาไหมคะ
ค่ะ ลูกกระทา
อ๋อ มีเยอะ เยอะจริงๆ ต้นเล็กๆ มีเยอะนะคะ
นกดินแดง
อันนี้ช้างเผือกใบบัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไก่ราชาวดี
ค่ะ
มีต้นเล็กนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท แต่ยังไม่กัดเลย
ค่ะ
แล้วก็มีบัวแดง
บัวแดง
บัวแดงคุณยายขายเท่าไหร่คะ
นี่พริกกับเกลือบัวแดงร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นราคาแบบน่ารักน่ารักมือใหม่นะคะ บัวแดงก็สวยนะ
ค่ะพระนคร
คุณยายบอกอันนี้อะไรนะคะ
เอ่อพริกกับเกลือค่ะ
พริกกับเกลือไม่ใช่สาวน้อยป่าแป้งนะคะ
ใช่ค่ะสวยด้วย
ไม่ใช่นะคะ พริกกับเกลือ
เหนียวปั๊บเลย
มีต้นแม่ให้ชมไหมคะ
ต้นแม่อยู่ที่เสานะคะ อยู่ที่เสา ได้มาในนามพริกเกลือ
อัน อันนี้คือต้นแม่พริกกับเกลือนะคะ แต่มีลูกๆแล้ว
ค่ะ
ต้นเล็กอย่างนี้ขาย
เล็กสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาท
สี่สิบบาทแล้วแต่
สี่สิบบาทนะคะ โอ้โห ราคาแบบน่ารักมาก
ค่ะ ตามแบ่งปัน
แล้วก็จะมีอย่างนี้เนาะ
แบ่งดอกกระเจี๊ยบ
เป็นอันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณยายเนี่ยค่ะ เนี่ย
อันนี้ อ๋อ อะไรนะ ร่อนทองค่ะ
เป็น อ๋อ ร่อนทอง
ร่อนทอง
ร่อนทองก็สวยค่ะ
มีพระนคร
แล้วมี พระนคร
นครมีสอง สองต้นนี้พระนคร
พระนครเท่าไหร่คะ
พระนครเหรอ จำไม่ได้ พระนคร สองพันสองค่ะ
สองพันสอง พระนคร โอ้ย พระนครสองพันสองสวยนะคะเนี่ย มีหนึ่งใบนะคะ กับอีกหนึ่งหลอดนะคะ เนี่ยสองพันสอง
ค่ะ
ราคาดีนะ เนี่ย
มีแค่นี้สองต้นเอง
ค่ะ แล้วก็จะมี
มีมัฆวาน มัฆวานมีเยอะ
มีอันนี้วัวแทงธรรมดานะคะ นี่
ค่ะ
แล้วก็จะมีฮกหลงนะคะฮกหลงก็มี
ลูกหลงค่ะ
แล้วก็จะมีมัคควาน มัคควานรังสรรค์
มัฆวาน ค่ะ
กำลังต้นอ่อนเลย อย่างนี้เท่าไหร่คะคุณยาย
พันกว่าบาทอะค่ะ ค่ะ นี่ก่อนนะ มีราคานะ พันห้าสิบบาท
พันกับห้าสิบบาทนะคะหนึ่งพันกับห้าสิบบาทโอ้มีเยอะเลยนะคะนี่ใครยังไม่มีสะสมนะมาหาคุณยายได้นี่ค่ะพันกับห้าสิบบาท มีเริ่มออกฟอร์มแล้วฟอร์มนี่เริ่มแบบ
ค่ะ
เหมือนจะฮาร์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สวยก็มี
ค่ะ
แม่เขา
ขอดูแม่ แม่เขา
แม่เขา
อ๋อแม่เขาสวยค่ะแม่สวยดูใบนะคะใบนี้
ใบสวย
แม่สวย กัดสีสวยมาก
ค่ะแล้วก็แบ่งหน่อออกมา
อืม อันนี้คือแบ่งมาจากต้นแม่นะคะแบ่งหน่อ แยกหน่อนะคะ อันนี้เป็นเป็นอะไรนะคะคุณยายเนี่ย
กวักโพทองค่ะ
กวักโพทองอืมกวักโพทองขายเท่าไหร่คะคุณยายอย่างเงี้ย
โอ้โห เออก็จำไม่ค่อยได้
อ๋อยายมีเขียนติดไว้ข้างๆ
ค่ะ นั่นไง อะไรสามร้อย
สามร้อยบาทนะคะกวักโพทองโอ้สวย สามร้อยค่ะ นี่มีบัวแดงเต็มเลยค่ะ อุ้ยอันนี้กระถางใหญ่ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
กระถางใหญ่ สองพันสี่ อันนี้ติดป้ายไว้สองพันสี่เริ่มนะคะเริ่ม
สวย มัคควาน
มีมีกี่ใบเนี่ยมีสี่ใบ
สี่ใบ
ค่ะสี่ใบนะคะสองพันสี่ อันนี้ชื่ออะไรคะคุณยาย
อันนี้มันเป็นไม้แปลกอะมันแฝงมาจากชายชนนะคะ
อ๋อแผงมาก็เลยไม่ไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่อ ค่ะ
ก็จะมีฮกหลงนะคะแล้วก็จะมี
ไก่ราชา
ไก่ราชานะคะ มีเยอะเลย
แกมีพริกกับเกลือ
มีพริกกับเกลือถ่ายแล้วค่ะต้นละสามสิบ
โตเลยอ่ะ
เอยอันนี้สองพันห้า
ทำอย่างเงี้ยโตเร็ว
อันนี้สองพันเก้านะคะนี่ อืมอันนี้ก็มัคควาน
ทำอย่างเงี้ยโตเร็ว
อันนี้ก็มัคควานสวยๆค่ะ
อันนี้ไม้ป่า
อันนี้เป็นไม้
ป่าอยู่คน
กวนอิมอ๋อ
ค่ะ
มีกวนอิมค่ะ
อันนี้พระนารายณ์ค่ะ พระนารายณ์
อืม พันอะไร
ต้นเท่าไหร่ยายต้นนี้
รุ่นแม่มันขาย
อ๋อไม่ยายไม่ได้ขาย
ลูกมีต้นเดียวไหน
อืม
ทำไม่ได้แล้วเหลืออยู่ต้นเดียว
บัวแดงสามร้อยโอ้โหน่ารักน่ารักค่ะมือใหม่บัวแดงก็สวยนะราคาสามร้อยจับต้องได้
ค่ะ ค่ะ
มาชมมาชมสาวน้อยป่าแป้งก็มีไก่สุดสงวนค่ะมีไก่สุดสงวน
อ๋อ ขายอะไร
หน้าร้านจะเป็น
ร้านเน็ตเป็นร้านเน็ตมาขายร้านหน้าร้านเน็ต
เป็นร้านเน็ต ค่ะ อยู่หน้าร้านเน็ตนะคะก็จะขาย
คือว่าเน็ตเราถูกปิดมาหลายปีแล้วเป็นปีสองปีแล้ว
ค่ะ ทีนี้คุณยายก็เลยมามาปลูกต้นไม้ขายนะคะทีนี้บอนสีนะคะ
ค่ะ
ก็จะวางอยู่ริมถนนอย่างนี้นะคะ ก็เป็นต้นเล็กและราคาจับต้องได้ค่ะ ถ้าท่านไหนผ่านมาผ่านไปก็แวะมาชมได้ค่ะ คุณยายใจดี
ตากก็ตากแดดเดี๋ยวแดดหมดก็เก็บแล้วเก็บเข้า
ค่ะ อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ถนนสุดประเสริฐค่ะ อยู่ปากซอยสุดประเสริฐเจ็ดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แขวงอะไรคุณยาย
เขตบางคอแหลมค่ะ แขวงบางโคล่ค่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพนะคะ
กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราก็มาอุดหนุนคุณยายนะคะ พอดีมาก็เจอคุณยายเราก็จะอุดหนุนคุณยาย ซึ่งเราไม่มีพริกกับเกลือนะคะ นี่
ยังเหรอ
คุณยายขายต้นละสี่สิบบาทเองค่ะ ก็เลยอุดหนุนคุณยายไปนะคะ
สามสิบหรือสี่สิบ
ก็ที่เหลือเราก็มีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อุดหนุนคุณยายไป อันนี้ที่เรายังไม่มีนะคะ
นี่อันนี้ไปด้วยพริกกับเกลือนี่
อ่ะ อันนี้ได้แล้ว อ๋อ อันนี้ลูกค้ามาซื้อคุณยายเหมือนกันค่ะ นี่เอาเหมือนกันเลยนะคะยายค่ะ สวัสดีค่ะ กลับแล้วค่ะ ก็ได้ไปสามสี่ต้นนะคะ อุดหนุนคุณยายไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ